สวัสดีครับ มีแกะกล่อง vivo TWS Neo นะครับ หูฟังไร้สายค่าตัวไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าคุณสมบัติดีกว่า สี่ถึงห้าพัน บาทบางตัวสิอีกนะครับ เรื่องคุณภาพเสียงฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ แน่นอนครับ รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS เลย ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือตัวตลับหูฟังนะครับ ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็มีหูฟังด้านใน พกพาสะดวกจริงๆ มีคู่มือการใช้งานครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ใช้งานไม่ยากครับ รวมถึงสาย ยู เอส บี Type C ตัวนี้ไม่มีจุกหูฟังแถมให้นะครับ มาดูตัวตลับนะครับ ตลับเนี่ยผมว่ามันเล็กมากนะครับ ใส่กระเป๋ากระเป๋ากางเกง กระเป๋าถืออะไรต่างๆ ได้สะดวกนะครับ เปิดออกมาจะเจอกับตัวหูฟังที่สามารถถอดออกมาได้ง่ายนะครับ ระบบการชาร์จก็เป็น magnetic ที่เราคุ้นเคยกันดี ด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มให้นะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับ กดค้างไว้เพื่อ pairing นะครับ การ pair เนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากๆนะครับ รวมถึงการชาร์จที่เป็นชาร์จแบบ Type C นะครับ หลายๆรุ่นก็รองรับละนะครับ ภาพรวมผมว่าเรื่อง body กับการใช้งานเนี่ยค่อนข้าง practical มาก และผมชอบด้วยนะครับ การ pairing เนี่ยง่ายมากครับ เพียงเปิดฝาออกมาแล้วก็กดปุ่มค้างไว้นะครับ ก็ทำการ pairing ได้ตามปกตินะครับ โดย Smartphone vivo เองเนี่ยจะทำการ Auto Connect ด้วยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อครั้งสุดท้ายนะครับ ง่ายมากๆเช่นเดียวกัน นอกนั้นเดี๋ยวผมมาทดสอบกันอีกทีนะครับ เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงคุณภาพเสียงนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายแล้วนะครับ